สวัสดีนะทุกคน วันนี้นิกกี้มีถ่ายซุปตาร์พาตะลุยกับแทค ภรัณยูนะ แล้ววันนี้คือโหดมากทุกคน คือคุณเขาอะไปยิงปืนกันด้วย
ไปเลย มันเช้าอะไรเมื่อกี้
พวกมึงเนี่ย
ตกลงผมผิดใช่ไหม
ใช่เนี่ยมึงพูดผิดเนี่ยนั่นแหละแล้วเดี๋ยว
เป้เป้อะไรอีกนะโหแล้วเวลาเขาลบกันเขาวิ่งไม่หนัก
ใช่ใช่มันต้องวิ่งอย่างงี้แบบเหมือนที่พี่ทหารเขาใช้เลย
หนักมากนะเนี่ย
มึงลองดู
ได้พี่
นี่
ได้พี่โทษ
ได้อ่ะนี่ประมาณนี้
หนักหนักหรือว่าหนักนะ
หนัก
อันนี้มันคือหมวกของเป็นหน่วยคอมมานโดหรืออะไร
หน่วยพวกทหารพวกตำรวจเขาใช้กันแล้วก็มีที่ปิดหูฟัง
ไม่ต้องดึงออกแต่ไว้เอาเป้าซ้ายห้านัด ยาวออกแต่ไว้
แล้วหลังจากยิงปืนเสร็จนะทุกคน ทีมงานก็ย้ายโลไปที่ Tree Iconic คือเป็นคาเฟ่เล็กๆนะทุกคน น่ารักมาก เป็นสไตล์เหมือนญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อย
คนที่กำลังจะโดนรอเปิด
เยอะ
รอแบบ
เยอะ
ที่สูตรของร้านอร่อยคือซุปโตสึเนี่ยมันจะเป็นซุปกระดูกหมูเข้มข้นใช่ไหมครับพอเราตักด้วยพริกเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเพิ่มมีรสจริงๆครับถ้าญี่ปุ่นจะเรียกอะไรคือก็คือว่าจะมีน้ำมันงาเราจะไม่ได้ใส่เพราะว่าคือด้วยกลิ่นของคนไทยเวลาเรามาผัดเนี่ยตัวเนี้ยผัดกับกะเพราอ่ะมันจะ
หลังจากนั้นนะทุกคน คุณเขามีถ่ายรายการ Kick It Real แล้วแขกรับเชิญวันนี้คือพี่หอยแล้วก็พี่ปอน แล้วรายการนี้นะทุกคน ออนที่ช่องโมโน 29 ยังไงฝากติดตามด้วย
แมนยูเนี่ย เปลี่ยนโค้ชก็แล้ว เปลี่ยนนักเตะก็แล้ว เปลี่ยนบอร์ดบริหารก็แล้ว เปลี่ยนทีมเลยดีกว่ากูว่าเนี่ย
พี่ฮะ Let's go.
ย้ายทีมได้นะครับ ผมรับเอง
แล้ววันนี้นะทุกคนก็คือคุณเขาอ่ะถ่ายงานให้ลูกค้าเป็นของ X นะทุกคน แล้ววันที่ถ่ายเนี่ยก็คืออาทิตย์ที่แล้ว วันที่คุณเขาไปถ่ายซุปตาพาตะลุย ที่พวกเราบอกว่าคุณเขาใส่เชิ้ตแบบเนี้ยคือหล่อเลย สรุปแล้วก็คือมีถ่ายงานลูกค้านี่เอง
ไม่ได้เปลี่ยนน้องเพราะนี่แน่เลย
แอคโรออนกลิ่น blue lavender พรีเมียมเวอร์ ปกป้องเกินคาดเวอร์ 72 ชั่วโมง พร้อมความมั่นใจใน
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย